อีกัวน่า มาแต่ไหนเนี่ย หืม อันนี้มัน อีกัวน่าหรือขี้กระทางนี่
อยู่ทางนี้ติหึ เออ
มันกะอีกัวน่าล่ะแต่ว่าบ้านผมมันก็สีนี่อะเด้
แม่นบ่
แม่นแต่ว่าอันนี้มันอีกัวน่านี่
เด้
ขี้กระทางมันคล้ายๆกันแต่ว่า
สีแหล่ดิ
มันบ่เก็ตแบบนี้
เออเว้ยดอกบ่อยู่บ่อยู่ ไหลลงคือเขา ตัวปล่อยแล้วมันเด้อ เฮากล้าปล่อยเด้ ตัวจับเด้อ
ยังบ่เข้าอยู่
เอาแล้วนี่
ต้องย้อนสอน
บ่เอาดอกบ่เอาดอกไป
มันหลับตา
เออมันเป็นหูให้
หู้แล้วเนาะ
บ่เอาดอกบ่เอาดอกไปลาไป
ปล่อยไว้นี่ล่ะยศมันมาอยู่แถวนี้
แม่น สิมาเอาอยู่มื้อแลงเงื้อฟื้นงานนี่